ก็น้อมไหว้สา ติรัตนาแก้วเจ้าสามประก๋าน พระพุทธเจ้า พระธรรมเจ้า พระสังฆเจ้า หมายมีพระครูบายี่วัดป่าจ๋ามเป๋นเก๊าเป๋นประธาน และขอความสุขความเจริญ จงมีแก่ป้อแม่ออกศรัทธาตังหลาย ในวันมื้อนี้ ตี้ป้อแม่ออกศรัทธาได้บังเกิดเจตนาศรัทธามาติ๊บตานหยาดน้ำ กับโดยของติ๊บของตานของเฮา ตี้ได้มาแต่งสร้างพระพุทธรูป พระสีวลี พระอุปคุต ถวายตานไว้ตี้ธาตุ 12 ลัก แถงจื้อนึ่งว่าพระธาตุห้วยหนองข่าง ฐานะตี้นี้ ก็ขออนุโมทนาสาธุกับโดยเจ้าศรัทธาเก๊า แม่ออกเดียว ห้วยดินดำเมืองพง เป๋นเก๊ากะลูกเต้าญาติปี้น้องวงศา แล้วก็มิตรเสี่ยวเอวอาเสี่ยวกิ๋นเสี่ยวตานตังหลาย ได้บังเกิดเจตนาศรัทธา แต่งสร้างเครื่องติ๊บโคตาน ต๋ามดังตี้ว่ามานั้น 67,200 บาท แล้วก็เงินม่าน 6,640,000 แถบ 6,640,000 แถบ ได้มาสั่งถวายเป๋นตานตี้พระธาตุห้วยหนองข่างตี้นี้ ก็ขอสาธุอนุโมทนา แม่ออกศรัทธาตังหลาย ธาตุห้วยหนองข่าง ธาตุ 12 ลักตี้นี้นั้น สอนว่าเข้าในปืนเมืองเจียงตุง ก็ตี้ได้ว่าเรื่องปืนเมืองเจียงตุง หื้อป้อแม่ออกศรัทธาได้ฟังสักอิดหน้อยนึ่ง เปื้อตี้ได้ฮู้ตี้ไปตี้มา เมืองเจียงตุงของเฮานี่ เมื่อมันได้เต๋เป๋นบ้านเป๋นเมืองเตื้อนั้น ปรากฏจื้อว่าเมืองจันดวจิรกาม ไหนวะ เมืองจันดวจิรกาม เมืองจันดวจิรกามนี่ มีเจ้าแผ่นดิน มีเจ้าฟ้าปกครองสืบมาหึงนาน สืบมาวันนึ่งเจ้าฟ้าซ้ำเสี้ยงก๋านสุบบุญไปแหละ สร้างบุญสมปานไป หาคนตี้ตี้มาสืบเจื้อแตนเมืองไหน ซ้ำมีคนเลี้ยงวัวก้อนึ่ง จื้อว่านายโกปาละ ไปเลี้ยงวัวเมื่อไหนเมื่อไหนก็เอาห่อข้าวของมันนั่นเลี้ยงก๋า มันกิ๋นพ่อง เอาอ้อยก๋าพ่อง มันกิ๋นพ่องเลี้ยงก๋าพ่องกู้วันกู้วัน กำนี้กาตังหลายจึงใค่ตอบแตนบุญคุณของจายเลี้ยงโว จึงไปสอบไปสืบเซาะหาบ้านเมืองตี้บ่มีเจ้าอยู่ปกครองบ้านเมือง กาตังหลายก็จึงได้มาฮอดถึงเมืองจันดวชิรกาม อันมีเจ้า เจ้าฟ้าเขาสร้างบุญไป ก็จึงไปกล่าวจายโกปาละว่า กาตังหลายนี่ใค่ตอบแตนบุญคุณเจ้าไหนว่า เจ้ามาเลี้ยงข้าวข้าเขากู้ปอกกู้ปอก มาเลี้ยงโวก็เอาหอกเขาเลี้ยงข้าเขาในใค่ตอบแตนบุญคุณว่า แล้วเดี๋ยวเจ้าไปเป๋นพญาเจ้าเมือง ไปนั่งเมือง เจ้าจั่งตี้เมือไหนว่า คนเลี้ยงโวก็ว่าเมือไหนแหละ คือคนเลี้ยงโวสานซองหลวงๆ ไว้ คือคนเลี้ยงโวอยู่ในซอง กาตังหลายก็จึงได้โจนกั๋นสักกาบเอาซองหลวงนั้นบินมาฮอดถึงเมืองจันดวชิรกาม ก็คือเมืองเจียงตุงเฮาเมื่อเดี๋ยวเนี่ย มาฮอดมาถึงเย้าก็เอาไปตำไว้ก๋างหอ เสนาอามาตย์ตังหลายมาหันใสก็จึงได้ว่า ต้านเจ้าลุกตี้ไหนมาไหนแหละ สอบถาม จายโกปาละก็จึงกล่าวว่า เฮานี่ลุกตี้เมืองไก๋มา กาตังหลายใค่หื้อมาเป๋นเจ้าเป๋นพญาอยู่ตี้เมืองตี้นี่แหละ จึงได้เอาต๋นตั๋วเฮามาฮอดถึงตี้นี่เนี่ย พญาอันเสนาอามาตย์ตังหลายก็จึงได้อภิเษกยกเอาคนเลี้ยงโวนี่เป๋นพญาเจ้าเมืองสืบต่อมา จึงได้ปรากฏจื้อว่าพญากาหาม พญากาหามก็ได้ฆ่าโวฆ่าควายเลี้ยงกากู้วันกู้วัน กำนี้โวควายในบ้านในเมืองก็น้อยเก๋เอบางไป เจ้าบ้านเจ้าเมืองก็จวนกั๋นมาฟ้อง จวนกั๋นมาเปียสันตะ เน พญาเจ้าเมืองว่า โวกายข้าเขาตี้เฮ็ดนาตี้ใส่ล้อก็น้อยเก๋เอบางลงไป กั๋วบ้านเมืองจิบหาย เจ้าอย่าไปเอาโวกายข้าเขาเมือฆ่า เมือแหมให้เลี้ยงกาติ๊กๆ เนี่ย มันเจ้าก็จึงได้ลดหย่อนผ่อนลงมา หึงๆ แหมหนึ่งโต หึงๆ แหมหนึ่งปอกเลี้ยงกา ปอกาตังหลายกิ๋นอิ่มเต็มในก็เจ็บใจ๋ จึงได้มาเปียดมาหล่าย เอาพญากาหามนี่ไปป่อยแทงเมืองนึ่ง ว่ามีแทงเมืองนึ่งเจ้าไหน หมากมุนตุนเต้าเหลือเสนี่ คนก็กึน ข้าวนำโภชนาหารก็หมากมุนตุนเต้าเหลือเมืองเก่านี่ เจ้าจั่งใค่เมือเป๋นเจ้าเมืองแทงอ้าเนี่ย พญากาหามก็จึงว่า ใค่เมือข้าเนี่ย ใค่เมือ กาตังหลายก็จึงหื้อมันสานซอง แล้วก็เข้าอยู่ในซองสักกาบเมือแทง สักกาบเมือยาวเนี่ยก็เอาไปป่อยในขุนน้ำหนองตี้นึ่ง กาตังหลายใจ๋ดำได้ว่า กิ๋นข้าวแล้วลืมเฟือง กิ๋นเมืองแล้วลืมตั๋ว อันเป๋นกาตังหลายนี่แหละ เอาไปป่อยในขุนน้ำ พญานั่นก็ ได้เลี้ยงจีวิตจิตใจ๋อยู่ในกุนน้ำ บ่จ่างออกมา เมื่อพญากาหามได้ออกป่ายเมืองจันทวชิรกามไปแล้ว ฝนก็ตกทองลงมา มากปงหลงหลาย ในเมืองจันทวชิรกามนั้นก็เกิดเป๋นน้ำท่วมกะเซ็งๆ อ่ะ ป้อแม่ออกศรัทธาตังหลาย เป๋นน้ำท่วมกะเซ็งๆ คนอันอยู่ในบ้านในเมืองก็ป่ายขึ้นมาอยู่เหนือหม่อนตอนดอย ไปอยู่ตี้สูง หลายปี๋หลายเดือนหลายวันมาก็ท่วมไปเซ็งๆ แหละ หนองหลวงนั่นจื้อว่าหนองตำมีหลาบ ก็คือหนองตำมีหลาบในเมืองเจียงตุงเฮาเนี่ย ต่อเต้ามาถึงตี้เฮานั่งเมื่อเหลียวเนี่ย ก็ก๋ายเป๋นหนองเซ็งๆ อ่ะ ป้อแม่ออกศรัทธาตังหลาย กำนี้สืบมา บ่หึงนาน ในเมืองว้อง มีพญาว้องต๋นนึ่ง มีเมอยู่ปากป๋ายสี่คน มีลูกอยู่ปากป๋ายสี่ก้อ สี่ก้ออันสุดท้ายนี่ สองโดยก๋านหลับต๋าภาวนา สองโดยก๋านบวชเป๋นพระฤๅษี ก็จวนกั๋นไปบวชเป๋นพระฤๅษีเสียแล้ว สยองโยริยาตมาตางอากาศ มาถึงเตสะบ้านเมืองตี้ไหนก็แอ่วยั้งแอ่วตวย แล้วก็มาถึงตี้หนองหลวงตำมีหลาบตี้นี่ ปอมาถึงหนองหลวงตำมีหลาบยาวไหนก็จวนกั๋นมาข่างหนอง จวนกั๋นมาข่างหนอง ต่างผู้ต่างเจ้าต่างต๋นสี่ต๋นปี้น้องก็จวนกั๋นมาข่าง แล้วก็มาอยู่ตี้นี่แหละ เอาไม้เต้าขีดขึ้นไปตังหอนเหนือ ต๋นจื้อว่าตุงกะราสี ต๋นเป๋นน้อง แล้วก็น้ำก็ได้ไหลลงไป เหมือนป้อแม่ออกศรัทธาได้หันนั่นน่ะ ตังตี้ฐานะตี้นี่เป๋นห้วยหนองข่าง น้ำไหลลงไปยาว สร้างเป๋นบ้านเป๋นเมืองขึ้นมา สืบต่อมาจึงได้จื้อว่าบ้านเมืองเจียงตุง ตราบต่อเต้าปอถึงปัจจุบันเมื่อเหลียวนี้ อันนี้เป๋นปื้นกำเป๋นมาของห้วยหนองข่างของบ้านเมืองเจียงตุงของเฮา เมื่อก่อนนั้นเป๋นหนองหลวงตำมีหลาบ พระฤๅษีได้มาข่างหนองหลวงตำมีหลาบแห้งไปเสียแล้วแล จึงได้สร้างเป๋นบ้านเป๋นเมืองสืบต่อมา อันนี้ก้องก๋ายกับปื้น ป้อแม่ออกศรัทธาตังหลาย ในวันมื้อนี้ ไหนก็ป้อแม่ออกศรัทธาได้มาติ๊บมาตาน ฐานะตี้นี่นั้น พระธาตุห้วยหนองข่างก็ว่า พระธาตุ 12 หลักก็ว่า พุทธปีติก็ว่า มีหลายจื้อ ปอหื้อเข้ากับปื้นแต่ฮ้องจื้อว่าพระธาตุห้วยหนองข่าง ป้อแม่ออกศรัทธาได้มาติ๊บมาตาน เมื่อวันตางนั้นตี้เป๋นตี้ตั้งพระฤๅษี ฮูปพระฤๅษีสี่ต๋นปี้น้องนั้น ปอกหนานจัน แม่ออกนางคำอีน้อยเป๋นเก๊า ได้มาตองรูปหินพระฤๅษีตี้ไปไต่ตั้งขึ้นมานี่ ว่าเตียวมาตั้งตำทัปนาไว้ตี้เหนือธาตุตี้เนี่ย ก็แต่ว่ามีมื้อนึ่งวันนึ่ง ป้อแม่ออกศรัทธาตังหลาย พระฤๅษีนั้นได้ไปนิมิตกำฝันเข้าไปตี้ปอกหนานจัน ได้หาบเอาเครื่องบริขารเสียได้ข้ามน้ำขืนไป ป้อออกซ้ำถามว่า ซ้ำตี้เมือตี้ไหนคา ในแหละ เฮาบ่ใค่อยู่ตี้นี้ ไหนว่า เฮาตี้ข้ามไปอยู่ผายไปนาปู้นเออ ในแหละ จึงได้ยกเอารูปปั้นหินเก๊ะฤๅษีต้านเจ้าตังสี่ต๋นปี้น้องนั้น ไปไว้ตี้พระธาตุปานเมือง เอาไปไว้ตี้พระธาตุปานเมือง ตี้นี่ก็จึงเป๋นตี้จ๋ำหมาย พระครูบายี่ วัดป่าจ๋ามของเฮาเป๋นเก๊าเสียแล้วแล มาสร้างพระธาตุห้วยหนองข่างไว้ตี้นี่ เป๋นตี้จ๋ำหมายกับปื๊นเมือง อันนี้ก็จึงเป๋นตี้ไปตี้มา ขอสาธุอนุโมทนากับโดยป้อแม่ออกศรัทธาตังหลาย แม่ออกเดียวเป๋นเก๊า ลูกเต้าญาติปี้น้อง มิตรเสี่ยวเอวอาตังหลาย ได้มาสืบปื้น ได้มาสืบสร้างเครื่องติ๊บโคตาน พระพุทธรูป ได้มาสืบสร้างพระสีวลี พระมหากัจจายนะ พระอุปคุต สร้างถวายเป๋นตานไว้ฐานะตี้นี่ ก็สาธุอนุโมทนา ป้อแม่ออกศรัทธาตังหลาย ก๋านตี้ได้มาสร้างพระสีวลี พระอุปคุตนั้น ส่วนว่าเฮาได้สมดั่งกำมักกำปรารถนา พระสีวลีนั้น พระพุทธเจ้ายกย่องว่า เป๋นคนตี้มีลาภสักการหลาย เอาง่ายๆ ก็ป้อแม่ออกศรัทธาหุม ป้อแม่ออกศรัทธาเจิก ไปตี้ไหนไหนก็ ปอไปจอมพระสีวลีไหนก็บ่อึบอะ แม่ออกเขานะ เพราะว่าตี้ออกตางไก๋นึ่งปอกใน พระสังฆาเจ้าตี้เมือจอมกั๋น กำปาก สองปาก สาม สี่ ห้าปาก พระพุทธเจ้ายังถามอะ ปานเมื่อพระพุทธเจ้า ป้อแม่ออกศรัทธาตังหลาย พระพุทธเจ้าถามว่า พระสีวลีจั่งเมือจอมอะ ปอตี้ออกตางกำในหนึ่งปาก สองสามปาก สี่ห้าปากเนี่ย สังฆะออกเมือจอมกั๋นเนี่ย พระสีวลีจั่งเมือจอมเนี่ย ปอพระสังฆะเจ้า พระสีวลีก็เมือจอมข้า ในไหว้สาพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าก็วางใจ๋อะ กำนี้ ปอพระสีวลีเมือจอมเนี่ย เต็มอึบอะ เมือตังไหนป้อแม่ออกศรัทธาหุม เมือตังไหนป้อแม่ออกศรัทธาเจิก เมือตังไหนก็ป้อแม่ออกศรัทธามาติ๊บมาตาน เป๋นต๋นตี้มีลาภสักการ วันนี้ป้อแม่ออกศรัทธาได้มาสร้างรูปปั้นพระสีวลีต้านเจ้าเป๋นตี้ระนึก ก็ขอป้อแม่ออกศรัทธานั้นได้มีลาภสักการมากโป่งหลวงหลาย ไปตังไหนก็บ่อึบบ่กั้น ไปตังไหนก็เปิ้นฮ้องกิ๋น ไปตังไหนก็เปิ้นฮ้องตาน ไปตังไหนก็มีปี้มีน้อง มีลาภสักการ ก๊าขายอันไหนก็มั่งมูลตูนเต้า เหลือเสียนี้บ่กาไหนก็ป้อแม่ออกศรัทธายังได้มาติ๊บตานรูปปั้นพระอุปคุตตเถร พระอุปคุตตเถรนี่ป้อแม่ออกศรัทธาตังหลาย สอนว่าเป๋นต๋นตี้มีเตจาระธีผาบเป้มาร ปางเมื่อพญาอโศกราช วายหลังตี้พระพุทธเจ้านิพพานไปหมอก 311 ปี๋ พญาอโศกราชนี่เป็นตอน รอบศึกตึกโต กัดเขียนนะ ไปตึกโตบ้านเมืองตังนี้ตังนาก็พาเป้เปิ่นสิงสิง กำนี้วายหลังมานับถือพุทธศาสนา จึงได้มาหันปื้นหันพระ อรหันตาเข้าเจ้า จึงได้มาเตียงสร้างวัดวาอาราม 84,000 หลัง ตัวเมืองจุมปูติบตัวเมืองอินเดีย วัดไหนเก่าก็มีใหม่วัดไหนมีก็เตียงสร้างใหม่แล้วก็ต้องมาหินจารีตไว้ ห้องว่า เสา อโศก ห้องว่าเสามาหินจารีตเหมือนที่ผมหยอกศรัทธาได้ไปไว้พระเจ้าเมืองกะลาเลยได้ไปหันใส่นั่นน่ะอันนั้นเป็น พญาอโศกราช ได้ตองไว้มือพระพุทธเจ้านี่ปานไปหมอก311 ปี กำนี้สร้างวิหารเมวัดวาใหม่ 84,000 องค์ โหพญามาร มาย่ามาเต๋า จึงไปไว้สาสังฆาว่าปล่อยคานี่คาที่เฮ็ด7 ปี 7 เดือน 7 วันนี่ กูพญามารมาว่าสังฆาเจ้าตัวไหนกัดแขนแหละที่เฮกังพญามารได้ ต่างเจ้าต่างตนก็ไหนก็มีกรรมสามารถมีเตจารที จึงมาคุกจะได้พระอุปคุตตเถร นิสัยใจคอของพระอุปคุตตเถรนั้นจึงรับตาภาวนาอยู่ในน้ำผมมีออกศรัทธาทั้งหลาย ต่างเจ้าเอานิพพานเตอรับตาภาวนาอยู่ในน้ำ สังฆาเจ้าทั้งหลายตอนมีเตจารทีก็จึง ลองไปใต้น้ำมหาสมุทรเสเล ไปตึงป่างไปบอกกล่าวยังพระอุปคุตตเถร ว่าตานเจ้าเมื่อเปิ่นมีพร้อมเจ้าก็มาพร้อมเปิ่นมีการสังฆาเจ้าก็มาเจ้าก็รับตาภาวนาอยู่ก็เลียว เมื่อเหลียวนี่การตกมาถึงสังฆาตั้งหลายยาวนี่สังฆาตั้งหลายนี่ขอปันนาตีเจ้า คือเจ้าไปเกียรติเขเฮกังปล่อยพญาโสกราช7 ปี 7 เดือน 7 วันอย่าพี่พญามารมายามาเต่า ไปบอกกล่าวพระอุปคุตตเถรเจ้าพระอุปคุตตเถรเจ้าก็เหลือกำสังฆามไหลก็ได้ออกจากน้ำมหาสมุทรเสเล มาอยู่ เกียรติเขเฮกัง พยาอันตรายปล่อยพญาโสกราช7 ปี 7 เดือน 7 วัน เมื่อมาเฮกังอยู่นั่น พญามารก็มาเตะผมอยากศรัทธาทั้งหลาย มานั่นมีอยู่ห้ามารเหมือนเฮาว่าปัญจมารีผาเป้มารตังหาน่ะเมื่อพระสังฆาเจ้าได้สุดทำก็สุดปัญจมารีจิโนนาโถนต่าง มารในหนึ่งมารหันห้องว่าเทวพุทธมารว่ามารเป็นเทวบุตร มารนี่อยู่สวรรค์จันตีฮอกพุ่นนี่ มารตอนนี้นะห้องว่าเทวพุทธมาร อยู่ในสวรรค์จันตีฮอกปรนิมิตวสวัตติสวรรค์ มันก็ลองมาย่ามาเต๋าปางป้อยผาโสกราช เฮ็ดเป็นโวตื่นเข้ามาเฮ็ดเป็นฝูงโวเหลี่ยนเข้ามา พระอุปคุตตเถรตันเจ้าก็สวดคาถาเฮ็ดเป็นสือไปถา โวก็ก้านป่ายหนีไป เฮ็ดเป๋นฝนหลวงมา พระอุปคุตตเถรต้านเจ้าก็สวดคาถาเฮ็ดเป๋นลมหลวง ปัดเอาฝนหลวงป่ายไป ต่อสุดท้ายมา เฮ็ดหือมาก็บ่เป้พระอุปคุตตเถรไล่ สุดท้ายมาพระอุปคุตตเถรต้านเจ้าก็ลากเอาสายฮ้างต้านเจ้ามาเป่าคาถา เป๋นหมาเน่าตั๋วนึ่งเสียเลย เอาสายฮ้างซ้อยเลย ห้อยคอพญามาร ห้อยคอพญามารยาวกำนี้ มารนี่เอาออกบ่ได้ อยู่ตี้ไหนก็เหม็นหมาเน่า ไปหาพญาอินทร์พญาพรหมตี้ไหนก็บ่จ่างเอาออกได้ สุดท้ายมา มาสมมาคารวะพระอุปคุตตเถร พระอุปคุตตเถรต้านเจ้าก็จึงมัดพญามารไว้ตราบต่อเต้าปอถึงหยาดน้ำ 7 ปี 7 เดือน 7 วัน หยาดน้ำแล้วก็จึงได้ป่อยพญามารปอกขึ้นไปสวรรค์จั๊นฟ้า ป้อแม่ออกศรัทธาตังหลาย อันนี้เป๋นปื้นประวัติของพระอุปคุตตเถรต้านเจ้า จึงเป๋นตี้มา เมื่อเฮามีกิ๋นมีตาน ตานใหญ่ตานหลวง เข้ากรรม ตานสังก็ดี อันเป๋นก๋านใหญ่นั้น จึงได้มีก๋านนิมนต์พระอุปคุตตเถรมา ปอนิมนต์มาแล้ว หยาดน้ำแล้วก็จึงได้ส่งต้านเจ้าปอกขึ้นไป ย้อนเปื้อสัง ย้อนเปื้อมาเฮ็ดฮังเฮ็ดหอไว้ ถวายตานบริขารต้านเจ้า เมื่อพญามารมางอกตวยมาหันนี่ก็ โอ้ พระอุปคุตตเถรก็มาลูเด้ พญามารตังหลาย อันฮ้ายอันเมิกอันเลิงตังหลายก็บ่หัดมาจ๋ำอะ จึงเป๋นวัฒนธรรม เป๋นประเวณีของเฮาสืบต่อมา ในวันมื้อนี้ก็ขอสาธุอนุโมทนากับโดยแม่ออกเลียวเป๋นเก๊าลูกเต้า บ้านห้วยดินดำเมืองพอง พร้อมกับโดยเสี่ยวปี้เสี่ยวน้อง เสี่ยวกิ๋นเสี่ยวตานตังหลาย ได้มาติ๊บมาตานแล้วก็ขอสมดั่งกำมักกำปรารถนา ขอหื้อมีลาภะสาก๋าน ไปตังไหนก็บ่อึบบ่กั้น มีโจคมีลาภเหมือนดั่งพระสีวลีต้านเจ้า ไปตังไหนก็บ่มีโจ๋รมีมาร ไปตังไหนก็บ่มีคนฮ้ายคนเลิงมาย่ามาเต๋า มีบุญปารมีสมปานเหมือนดั่งพระอุปคุตตเถรต้านเจ้า ตางโตพระคณะสังฆเจ้า อันมีพระครูบาวัดป่าจ๋ามเป๋นเก๊าเป๋นประธาน ก็ขอสาธุอนุโมทนา ปันวาระกำปอนหื้อแม่ออกเลียวและลูกเต้าญาติปี้น้องวงศา เสี่ยวกิ๋นเสี่ยวตานตังหลาย ได้อยู่เร้าเซาดีอยู่ดีมีสุข มีตีฆาอายุมั่นแก่นยืนยาว สมดั่งกำมักกำปรารถนาเสียกำโดย